สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงที่3นะครับนี้เราจะเดินไปในวัดหลวงพ่อโสธรน่าจะระยะทางประมาณ3 กิโลนะครับตอนนี้เราจะเดินเข้าทางถนนศรีโสธรตัดใหม่นะครับ ที่อยู่ข้างหน้าเรานะครับ เราจะเดินเรียบไปเลยครับแล้วเราจะหาของกินกันนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 9:24 นาทีนะครับ แล้วเดินไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้ยลืมเอาร่ม
<laughs> เอาร่มมาเขาคงจะแบบไม่มีมือถือของหรอกมั้งมา
เอา
มันมือนึงเลยนะ ใช่ครับ
เฮ้ย
ขยัง
ต้องหาพี่เหรอ
ฮะ
อะไร
อันนี้ต้นขนุนนะครับโอ้โหขนุน
ต้นขนุนอะไรเรา
มันคือต้นอะไรอ่ะ
ขนุนไม่รู้ต้นอะไร
มันเหมือนมันเป็นลูกขนุนม้า
ไม่ใช่ขนุนขนุนมันจะออกไปต้นได้ยังไงเรา
อ๋อ โอ้โหลืม มันอยู่ให้ตรง
ขนุนออกไปใบที่ไหนเรา
ไม่มันต้นอะไรมันต้นมัน
ไม่รู้ต้นอะไรก็ไม่รู้ค่อยหาคำตอบ
ลูกเหมือนขนุนแต่ออกอีกคนละที่ เดิน
ของดีๆ ไม่ต้องมาสั่ง เดี๋ยวบอกเพื่อนก่อนเราจะเดินไป หาอะไรข้าวอะไรกินแล้วเดี๋ยวเราไปถึงแล้วเดี๋ยวเรา
อันนี้เรา จะเดิน ครับ
ค่อยมาเจอกัน
ครับ เราจะเดินมาหาของกินหาข้าวกินกันนะเราค่อย กลับมาเจอกันใหม่นะครับวันนี้เราเดินถ่ายถึงวัดหลวงพ่อโสธรเลยมาเนาะ
อืม
เดินถ่ายไปจนถึงวัดแล้วเราก็จะ ไปปิดกล้องนะครับแล้วเราไปเริ่มใหม่นะครับไป ก็เดินไกลอยู่นะม้าเนาะ <laughs> เดินไกลอยู่นะ เออมาเดินฝั่งนู้นป่ะฝั่งนี้มันไม่ค่อยมีอะไรนะไปเดินฝั่งนู้นด้วย
ไม่เอาขี้เกียจเลย
ไปอยู่ฝั่งนู้น
จริงเหรอ
จริง
แต่ร้านอยู่ทางนี้
ฮะอยู่ฝั่งนี้เหรอ
ร้านอยู่ฝั่งนี้ด้วยป่ะ
มาไม่รู้อ่ะมันอยู่ร้านที่ฝั่งไหนไม่จำไม่ได้อ่ะ
ใช่ เดินไปเรื่อยๆก่อนยังไม่ถึง500 เมตรเลยมั้ยเนี่ย
<laughs> น่าจะไปประมาณนั้นครับ
ใจเย็นๆ
ร้อนอยู่
เอาก็ร้อนก็บอกแล้วไม่เอาร่มมา
เฮ้ เอาโล่มามันก็ต้องมีคนถือคนหนึ่งแล้วไม่ถือมือหนึ่งแล้วไม่ได้จะถืออะไรไม่เอาผมก็ไม่เอามาแล้วพลาดแล้วครับ
เดี๋ยวเราถือเองก็ได้ พลาดมากเลย คราวหน้าเราจะเอาร่มมา
ครับ
นี่เราจะเดินไปหากินก๋วยเตี๋ยวปากหม้อกันนะ แต่เดี๋ยว
เดินมาเดิน
ยังไปไม่ถึงร้านเลยแต่ตอนนี้ร้อนมาก แต่ยังดีที่มีลม
ไม่งั้นนั้น
ไม่งั้นแย่แน่เลย
ล้มไม่งั้นล้มอยู่เนี่ยข้างทางเนี่ย
ไม่งั้นก็คงไม่มา
<laughs> ไปเดินฝั่งนู้นเถอะขอร้อง ไม่ไหวแล้ว มา
ไม่เอา
ฝั่งนู้นมีร่มมากกว่านะ
อ่ะเดี๋ยวเราข้ามถนน
อันนี้มันมีแต่แดดนะ โอเคครับว่างครับก็ได้แล้วครับ ว่าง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 มีมอเตอร์ไซค์คันเดียว ไม่ไหวมา ไม่ไหว ไปเดินฝั่งนู้นหรอไม่ไหวอะ
โอเค
โอเค
ไป
โล่งไปได้หนึ่งครั้ง โล่งครับ ซบ
งั้นเดี๋ยว ขอเดินให้ถึงร้านข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันดีกว่าเนอะ
ครับ
เดี๋ยวขอเดินแป๊บนึง
มาเดินก่อนนะครับไป